กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมถังซานกับผม NT Channel กันในเซิร์ฟต่างประเทศกันอีกแล้วนะครับคลิปที่แล้วนะฮะเราพาเพื่อนๆไปสุ่มตัวละครคู่หูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาสุ่มเกี่ยวกับการ์ดตัวละครกันบ้างดีกว่าครับเพราะว่าการ์ดตัวละครณตอนนี้นะครับผมมีกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับ rate up นะครับผมที่เข้ามาในเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นนี่เลยครับผมทั้งหมดนะครับผมมันต้องเรียกว่าจักรวรรดิโต้หลัวปะอันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมลืมไปแล้วนะฮะไม่ได้ดูนานแล้วเหมือนกันแต่ชื่อตัวละครอาจจะยังจำได้อยู่นะครับผมตัวแรกปีปีตงนะครับตัวที่2เฉินซินนะฮะตัวที่3จำไม่ได้ครับใครนึกชื่อออกคอมเมนต์หน่อยละกันนะครับผมหน้าแปลกๆจะจำไม่ค่อยได้จริงๆและตัวละครที่4กูหลงครับตัวละครที่5ก็จะเป็นแม่ถังซานหรือว่าอาอินนั่นแหละนะครับส่วนตัวสำหรับผมนะครับก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าการ์ดใบไหนโหดนะครับแต่จะหาการ์ดที่ณตอนนี้ผมขาดละกันนะครับซึ่งการ์ดที่ผมจะเอานะครับก็จะมีปีปีตงกับนี่เลยนะครับผมอาอินนะครับผมก็ผู้หญิงอีกแล้วนะฮะค <laughs> ลิปของเรา <laughs> ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปสุ่มธรรมดากันก่อนละกันนะครับผมซึ่งธรรมดาเนี่ยผมเลือกตัวธาตุประมาณนี้ละกันแต่ขออนุญาตเปลี่ยนเอาออกก่อนเอาตัวนี้ใส่ไปแทนละกันมาเดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับผมทั้งหมดนะครับผม38ใบรวมถึง rate up อีกประมาณ27ใบนะครับผมโดยรวมก็เกือบๆนะครับผม70ใบได้ละกันนะครับเพราะเดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มอยู่แล้วนะยัดเข้าไปเพิ่มนะครับไปเริ่มที่10ใบแรกกันก่อนครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะออกเลยหรือเปล่าครับผมโบะไหมโบะไหม ถ้าแบบนี้ค่อยไม่ค่อยได้ลุ้นครับ <laughs> แบบนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นเท่าไหร่ครับไปรอบที่2เลยครับผมไปแต่เกมนี้ดีหน่อยนะทุกคนนะถ้าเราสุ่มเยอะๆเนี่ยมันจะแบบได้การันตีแล้วแบบเราสามารถสุ่ม3 roll ฟรีแล้วก็สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเราได้ซึ่งมันก็จะมีโอกาสได้รับ SSR มากขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับตรงนี้นะ ไปต่อครับผม มาหน่อยดิมาหน่อยดิเพื่อนโอ้โหแบบนี้คือม่วงทุกคนลุ้นไม่ค่อยได้เลยนะฮะ การสุ่มตรงนี้จะไวนิดนึงนะครับแอบไวสุดๆเลยโอเคครับผมเราไปทำการหามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกอย่างคือคลีนหมดแล้วนะครับผมได้แบบ10 30แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมรอบสุดท้ายครับผมในการสุ่มแล้วเราไปสุ่มตู้พิเศษกันบ้างซึ่งตรงนี้เราไม่ได้ SSR ไม่เป็นไรเว้ยเพราะว่าพวกนี้คือเราอาจจะมีเยอะแล้วแหละแต่เราไปภาวนาตู้นี้กันดีกว่าทุกคนโอ้โห ขอเลยนะสาธุเลยนะครับผมขอปีปีตรงครับเราจะเน้นตัวอวยครับอย่างที่บอกไปครับ <laughs> ตรงนี้ผมจะมีสำหรับในการซื้อด้วยนะผม 1,200 เพชรเนี่ยผมได้10ใบนะฮะรวมถึงก็มีการเติมเงินด้วยและก็จะมีในการที่ได้รับของฟรีตรงนี้ด้วยเนี่ยนะครับผมปะปายนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยละกันนะมาผม10ครั้งแรกกันไปก่อนเลยครับผมมาม่วงอีกแล้วโอ้โหไม่ให้ลุ้นเลยหรอเกม ให้ลุ้นกันนิดนึงได้ไหมโอเคครับผมไม่ได้ไม่เป็นไรครับโอ้แล้วก็มีแพ็คมาขายเลยนะครับถ้าได้เดี๋ยวค่อยสนใจครับแต่นี่ยังไม่ได้ไงไปกดไปก่อนนะผมรอบที่2ครับ ม่วงไหมม่วงอีกแล้ว โอ้ทองหน่อยดิเพื่อนอยากได้ปีปีตรงอ่ะอยากได้ตัวอวยอ่ะโอเคครับผมรอบสุดท้าย ไปครับผม มาไหมโอ้โหม่วงอีกแล้วทุกคน เอาจริงดิ โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆนะฮะ ตู้ rate ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมอันนี้มาลองให้ดูขำๆกันก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวเพชรทั้งหมดนะครับผมจะไปใส่กับนี่เลยครับผมสำหรับเจ้าถังซานคอนนะครับผม โดยรวมก็น่าจะได้ประมาณ80โลได้อยู่นะครับเห็นไหมเดี๋ยวรอติดตามมาได้เลยนะครับใน EP หน้านะครับเดี๋ยวผมมาจัดทำกันแน่นอนนะครับในการสุ่มตัวละครแบบจุกๆนะฮะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มกันก่อนละกันนะโอเคครับผมในระหว่างที่เราอัดคลิปอยู่นะฮะนี่ครับเราได้ตั๋วสุ่มอีก20ใบ มาทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับน่าจะได้แล้วแหละนะครับหนังปะรอบที่1ไปก่อนครับผมขออนุญาตนะทุกคนนะลืมเปิดเสียงเกมไม่เป็นไรใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกนะครับผมเปิดมารอบนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ <laughs> รอบสุดท้ายแล้วทุกคนนะเป็นการที่สุ่มรอบที่50นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยมันจะได้รับแบบสุ่มฟรีนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวนี้เรามีหวังได้ SSR อยู่เว้ยได้ลุ้นครับได้ลุ้นอยู่มาไหมไม่ได้ครับผมนี่ไงอุ้ยได้สุ่มฟรีตั้ง5ครั้งเลยนะครับผมถือว่าดีเลยครับไปรอบที่2ครับ โอ้โหได้เจ้าแมงมุมระดับ SSR มานะครับผม ซึ่งการสุ่มแบบนี้นะฮะจะสุ่มฟรีได้นะครับผมและเราก็จะสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดได้เองนะครับผม ไปต่อครับปึ๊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 บโอ้โห รอบสุดท้ายครับมาแล้วโอ้โห แม่งมารอบสุดท้ายพอดีเลยปีปีตรง เกือบแล้วทุกคนเกือบจะเกลือสุดๆแล้วนะครับผมนี่นะฮะซึ่งเราก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเจ้าปีปีตรงนะครับผมกดเลือกไปเลย โอเคครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับในการสุ่มประมาณครบ50 ครั้งเนี่ยมันจะได้สุ่มฟรีประมาณนี้แหละนะครับผม ทำให้ตรงเนี้ยผมชอบมากๆเลยนะครับเนี่ยอีกไม่นานเดี๋ยวผมก็จะได้สุ่มตัวนี้แบบเมื่อกี้เลยนะครับผมในการที่แบบ reroll ไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดนะโอเคครับและระบบการ์ดเนี่ยผมอาจจะทำคลิปในภายหลังละกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวเจาะลึกทีนึงละกันนะฮะเพราะว่าตรงนี้ผมเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้วละกันนะครับผมโอเคถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆเลยละกันนะครับและเจอกันใหม่นะครับผมในคลิปวิดีโอวันหน้าครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.